7610ครับ ขานคาราโลเกียร์กลาง เก่านอกนะครับดูสภาพ โอ้เช็คใหม่นะครับยางใหม่4เส้น หน้ากากเวอร์ชัน2นะครับ ขานหน้าคาราโลนะครับ รุ่นผ้าคีริ้วห่อทองนะครับ ปั๊มเฮดนะครับปั๊มกลมครับขอโทษ ปั๊มเหลี่ยมไอดิโตชิเตี้ยครับ เกียร์ FB นะฮะ FB ล้อ30ซุปเปอร์สโตนนะครับ ผาน3โค้ง4แข้งหลีบ้านโป่งนะครับ นี่ครับรถเก่านอกนะครับจะมี ชุดไฮดรอลิกหลังนะครับ ชุดแขนข้างจะเป็นกระบอกเหล็กอย่างนี้นะครับเก่านอกชุดปรับแขนไถนะครับแท้10นะครับกระบอกช่วยยกแท้นะครับ แขนนอกแท้นะครับ ชุด แขนข้างนะครับจะเป็นสลักอย่างนี้นะครับ ในไทยไม่มีขายนะครับ ในไทยไม่มีขายอย่างนี้นะฮะ นี่ครับ เก่านอกจะอย่างนี้นะครับมันจะเป็น สลักอย่างนี้นะฮะ บอกยกนะครับแป้นจะเป็นแป้นแบบนี้นะครับของนอก นะครับ ของนอกนะครับไม่ใช่ของ BM นะครับ แต่แขนกลางนะครับ BM นะครับแขนกลาง BM นะครับ แขนนี่แขนนอกครับใหญ่ๆอย่างเงี้ยเหล็กนอก เปลี่ยนไฟใหม่ครับ LED บังโคลนใหม่หลังคาใหม่บ้านเรานะครับ กระทะใหม่บ้านเรานะครับ control วาล์วไคงหลีนะครับ เบาะเป็นเบาะเก่านอกหุ้มหนังใหม่นะครับ ขาเบรกขาคลัตช์พักเท้าเป็นของใหม่นะครับ ฝาครอบถังครับเก่านอกนะครับ กองเปียกนี่ของบ้านเรานะครับ แต่งเข้าไป ยางใหม่นะครับ ใบมีดด้านหน้าไคงหลีนะครับขนาด8ฟุตนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นกองเปียกนะครับกองเปียกก่อนกองแก้วมากองเปียกแล้วเข้าระบบกองแห้งเดิมของรถนะครับ3ชั้นครับ ครับที่ไหนไม่ทำที่นี่ทำให้นะครับสเปคเทพนะครับ คันนี้จะเป็นรถเกรดพรีเมียมนะครับ คันนี้จะเป็นเกรดพรีเมียมนะครับ สำหรับลูกค้าที่ชอบความพรีเมียมนะครับ นี่ครับเกรดพรีเมียมงานพรีเมียมนะครับ นี่ครับเพจต่างๆอยู่ครบครับ